สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันคลิปนี้มาดูน้องแมวดูนกค่ะ มีน้องหมีทอง คุณแม่ทองเทา พี่ทองกราว น้องกวางทองค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ สวยงามค่ะ ทำอะไรคะน้องกวาง น้องกวางทำอะไรคะ เอา ดูน้องหมี ดูน้องหมีซุกซน ดูน้องหมีซุกซน น้องเสือมาแล้วค่ะ ดูน้องหมีค่ะ ดื้อดื้อเลยพี่น้อง อยากรู้อยากเห็นมากเลยนี่ค่ะ ดูน้องหมี ที่หุ่นดีคือน้องหมีทองกับน้องเสือทองค่ะ นอกนั้นก็อวบอ้วนตุตะ น้องหมีทองกับน้องเสือทองนี่ไม่ค่อยกินข้าวเท่าไหร่ มีแต่วิ่งเล่น ก็เลยไม่อ้วนค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ